สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้มานอกสถานที่ค่ะ ยายมาเที่ยวบ้านที่จังหวัดตรังค่ะ เป็นบ้านเดิมของยายนะคะ ลาบราดอร์ค่ะ อันนี้ชื่อ ฉิวเช่ง ฉิวเช่งคือซีอิ๊วขาวนี่แหละ ทีนี้เราจะพามาดูผักค่ะ น้องสาวของยายก็ปลูกด้วยท่อซีเมนต์นะคะ ท่อซีเมนต์เก่านี่แหละค่ะที่เราเหลือใช้ ก็เอามาใส่ดิน แต่ช่วงล่างเนี้ยน้องก็จะใส่พวกเศษอิฐเศษหินพวกเศษไม้อะไรต่างๆ ลงไปก่อนค่ะนะ ลงไปก่อน ทีนี้ช่วงประมาณ1 ใน 3ของท่อซีเมนต์อันนี้ น้องก็จะใส่ดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ดินหมักอะไรต่างๆ ก็ปลูกต้นหมากรากไม้อะไรต่างๆ เนี่ยค่ะนะต้นไม้เหล่านี้เป็นผักนะคะ ก็มีสะระแหน่ค่ะสะระแหน่นี้ไม่ต่ำกว่า2 ปีแล้วนะคะ น้องก็บอกเนี่ยเพราะดิฉันมาหลายรอบยายมาหลายรอบก็จะเจอปลูก เนี่ย นะใส่ขี้วัว ช่วงหลังนี้น้องเขาใส่ขี้นก เพราะว่าน้องเขา เลี้ยงนกนางแอ่นด้วยค่ะ นะ แล้วก็เอาขี้นกมาผสมกับอย่างอื่นเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ ช่วงนี้อาจจะแห้งแล้งหน่อยนี่ไม่ได้ใส่เนี่ยโดยเฉพาะ2-3ท่อนี้ไม่ได้ใส่ นี่เป็นสะระแหน่นะ แต่น้องก็บอกเมื่อกี้ว่า อันเนี้ยเพิ่งใส่ ปุ๋ยพวกขี้นกไปนี่งาม เห็นไหมคะ นี่คือสะระแหน่ นะสะระแหน่ เนี่ยท่อถ้าใครมีท่อเก่าๆ หรืออาจจะซื้อท่อใหม่ๆมาก็ได้ อันนี้กลายเป็นว่าทำเป็นรั้วข้างบ้านเลยนะคะเนี่ยนะ เป็นท่อสูงกี่เมตรนะ
ประมาณเมตรครึ่ง
ประมาณเมตรครึ่งค่ะ
ท่อถนน
ท่อที่วางถนน เพราะว่าที่บ้านน้องเขามีโรงงานท่อค่ะนะท่อซีเมนต์อันนี้ที่มีตำหนิก็เอามาทำอย่างนี้ มาวางกลายเป็นรั้วบ้านเลยเพราะท้อง ไอ้ที่ท้องนาอันโน้นไม่ใช่ที่ของน้องเขาค่ะ
ไม่เมื่อยหลัง
แล้วก็เวลาปลูกผักก็ไม่เมื่อยหลังเหมือนกับเรายกแปลงขึ้นสูงอะค่ะนะถ้าใครทำแบบนี้ได้ดีที่สุดเลยเนี่ยนะโน่นมองไกลๆนั่นน้องค่ะนะนั่นน้อง โอเคนะคะมาดูต่อ อันนี้ กะหล่ำปลีค่ะ อันนี้น้องเขาซื้อต้นอ่อนมาแล้วมาเลี้ยงมันห่อค่ะ ห่อเป็นกะหล่ำปลี ตรงนี้โดนแดดดีมากๆเลยนะคะ โดนแดดดีมากๆ นี่นะ อันนี้ผักเป็ดญี่ปุ่นแดง อันนี้ก็ยายก็ให้พันธุ์มานะ น้องเขาก็มาปลูกงามทีเดียวเลยค่ะ งามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็กะหล่ำปลี อีกต้นหนึ่งตะไคร้ เนี่ย นะ ผักเป็ดญี่ปุ่นเขียวปกติค่ะ กะหล่ำปลีอันนี้ไม่ค่อยห่อเท่าไหร่ นะคะ อันนี้ก็เนียมหูเสือ เนียมหูเสือ อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ ดอกโดนนั้น
อ๋อต้นกระโดนอันนี้น่าจะเป็นกระโดนดินหรือกระโดนบกที่ว่าดอกใหญ่ๆอะค่ะทางปักใต้
กระโดน
ไอ้ส่วนต้นนี้ก็คือต้น
ตูแขก
มะตูมแขกอันนี้ก็ยายให้พันมาน้องก็มาปักชำเนี่ยตัดตกแต่งกิ่งเราก็จะได้กินเรื่อยๆจะได้กินเรื่อยๆนี่พามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะมีพันไม้แปลกวันนี้ยายขอน้องก็ไปน้องก็ชำให้อันนี้แป๊ะตำปึงแดงค่ะ อร่อยมากๆเลย ยายชอบนี่แกล้มกับน้ำพริกกับอะไรต่างๆได้ดีทีเดียวเลยค่ะ น้องก็ เขาก็ชำไว้ให้ รสชาติก็คล้ายๆกับแป๊ะตำปึงปกติค่ะแต่ใบเขาจะบางกว่านะใบเขาจะบางกว่าก้านก็จะแดงๆไปปักชำง่ายค่ะง่ายเดี๋ยวยายก็ได้ไป เอาไปปักชำนะคะอันนี้เนียมหูเสือน้องก็เอาพันธุ์จากที่บ้านมานี่แหละค่ะแล้วก็อาจจะมีอยู่แล้วด้วยอันนี้คือ ผักแพรวแดง ผักแพรวแดงนี้ รสจะขมนิดๆนะ เหมือนกับเรากินยอดมะระอะไรแบบนี้แต่ไม่ขมจัดขนาดนั้นอร่อยกรอบอร่อยนะรูปทรงใบสวยงามมากเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ยายก็เอาไปปักชำเหมือนกันเดี๋ยวเอาไปที่บ้านนะจัดน่าจะเป็นจัดเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะเนี่ย เนาะ เนี่ยรูปทรงใบสวยมากเลยกินได้ค่ะ นะแก้มน้ำพริกอะไรตางๆดีที่สุดเลย
ประโยช่น์ คุณประโยชน์มาก
คุณประโยชน์มากเลยลองเข้าไปดูนะ เดี๋ยววันหลังยายไปปลูกแล้วค่อยบอกประโยชน์นะอัดคลิปแล้วก็บอกประโยชน์ซึ่งเป็นผักแพรวแดง นะคะ อันนี้ เดี๋ยวดูอันนี้อีกอันหนึ่งกุยช่าย กุยช่ายน้องบอกปลูกกินได้เป็นปีๆแล้วค่ะออกดอกแล้วด้วย นะทุกครั้งน้องก็จะ ตัดดอกบอกว่าเอาไว้ดีกว่านะมันก็จะมีเมล็ดเผื่อเราจะเอาเมล็ดมาปลูกค่ะนี่กุยช่ายปลูกในกล่องโฟมนะคะ
เบาม่วงเบา ม่วงเบา
นะ ทีนี้อีกนิดนึงคลิปอาจจะยาวไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพาไปดูมะม่วงเบาค่ะ พาไปดูมะม่วงเบา มะม่วงเบา ปลูกไว้ก็ริมรั้วเหมือนกันค่ะ ที่บ้านมีหลายต้น เห็นไหมคะ แม่ปลูกไว้ตอนนี้แม่ก็87ละ ปลูกไว้ ลูกหลานก็ได้เก็บกินค่ะ นี่ค่ะ กำลังมีลูกไม่ใหญ่ นะ กินกันไม่หวัดไม่ไหวเอาไปแกงเอาไปแช่อิ่ม น้องก็เปิดร้านกาแฟนะ ทำร้านกาแฟอันนี้ก็บางทีก็แช่อิ่มไปขายได้ค่ะ นะ นี่นะคะ มะม่วงเบา บ้านยายไม่ได้ปลูกค่ะอยากจะปลูกเหมือนกันแต่อยากจะหาพันธุ์ที่เป็น ตอนน่ะกิ่งตอนไม่อยากได้เมล็ดเพราะมันนาน อยากได้กิ่งตอนเดี๋ยวให้น้องเขาหากิ่งตอนไว้ให้ดีกว่าแล้วส่งไป เนาะ นี่ค่ะ ก็รวมความว่า เราพามานะ พามาดูท้องทุ่งท้องนาแห่งจังหวัดตรังบ้านเกิดของยายค่ะ นะ ทีนี้อีกนิดนึงให้ดู อันนี้โอ้โหเมล็ด ของมะตูมแขก เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บให้สุกแล้วก็เอาไว้หว่านได้ค่ะ นะ โอเคเลย พามาดูกันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ นี่รอบบ้านของน้องบ้างเดิมของยายค่ะ นะ โอเคสวัสดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ